Fucking crazy shit.
โอเคครับก็ต้องขอสวัสดีผู้ชมทุกท่านด้วยนะผมอยู่ผมนายอาตี๋แปงนะกับเกม Dead Venture กันในตอนที่ 4 แล้วนั่นเองนะวันนี้ก็อยู่กับวันที่ 24 แล้วก็อยู่ในเขื่อนแห่งหนึ่งนั่นเองนะโอ้โหเอ้ยซอมบี้มันจะทะลุมาแล้ว <laughs> โอเคครับตอนนี้สำหรับในวันนี้นะเขาบอกว่า quest ของเราให้ตามหาทางออกทางอื่นนั่นเองนะครับโอ้โหจะเป็นยังไงก็เดี๋ยวมาดูกันดีกว่านะครับก่อนอื่นต้องทำการอัปเกรดรถของเราก่อนนะครับผมอัปเกรดอะไรก่อนดีนะครับอัปเกรดเกราะนั่นเองมานี่โอ้โหช้อนซอมบี้ได้ <laughs> มีด้านหน้ามีแบบเหล็กแหลมนะครับโอ้ยโอเคต่อไปอัพเครื่องยนต์นั่นเองเอาละโอ้โหรับรองว่าเร็วแรงทะลุนรก <laughs> ก็สำหรับใครที่เล่นไปถึงตรงนี้นะครับเขาจะให้เราซื้อ episode ต่อๆไปในราคา 64 บาทนั่นเองนะครับโอเคผมก็ซื้อแล้วเรียบร้อยนะผมโอเคจะเป็นยังไงไปรับชมกันต่อเลยนะครับเอาละครับโอ้โหเรียบร้อยนะครับโอ้ตอนนี้เราอยู่ที่เขื่อนแห่งหนึ่งนั่นเองนะครับโอ้โหซอมบี้เพียบเลยว่ะโอ้ตอนนี้เขาบอกว่าให้เราหาทางออกนะครับอุ้ยตรงนี้มีช่องอยู่โอ้ยโอ้โหซอมบี้ระเบิดใจเย็นดิครับ เฮ้ยปืนหล่นไปแล้วปืนหล่นแล้วเรียบร้อย <laughs> เอาไงดีวะนี่ครับ รถบินได้โอ้ยซอมบี้เต็มเลยเดี๋ยวอย่าพยายามอย่ายุ่ง เราต้องหาทางออกให้ได้นะครับเอ้ยเจอกระสุนเอ้ยอย่าพี่ เอาใหม่ครับผมมาหาทางออกนะครับ โอเคเรารู้ทางแล้วคราวนี้ไม่ยากเท่าไหร่ <laughs> มาทางนี้สินะเป็นช่องแคบนะครับช่องเขาโอ้โหต้นไม้เยอะ ชนทีโอ้ยซอมบี้พี่นักกล้ามครับต้องหลบก่อนตรงนี้มีกระสุนอยู่ขอเก็บก่อนเลยโอ้โห ซอมบี้มันมารวมอะไรตรงนี้เยอะแยะนะครับ โอ้โหเดี๋ยวพี่ขอถอยก่อน ขอเก็บกระสุนด้วยเอ้ยเก็บสิโอ้โหซอมบี้มันขวางทางครับนี่ชนหน้ายับมาเรียบร้อย ไปกันต่อครับผมเดี๋ยวเราต้องทำการอัพกระสุนแล้วโอ้โหกระสุนน้อยเหลือเกินครับมา โอเคมาลงข้างล่างครับ ไปอุ้ยโอ้โหติด ไอ้ Spitter ใจเย็นใจเย็น โอ้โหขอเก็บกระสุนก่อนโอ้ข้างหลังเพียบแล้วครับ เดี๋ยว เรียบร้อยขอจัดการมันก่อนครับ มา บังอาจขวางทางเหรอจ๊ะ <laughs> โอเคเอ้ยโอ้โห เฮ้ยเพียบเลยเอ้ยใจเย็นแถวนี้เยอะนะครับเราต้องทำไงเอ่ยเก็บกระสุนก่อนครับ เดี๋ยวขอถอยไปตั้งหลักก่อน โอเคครับเขาบอกว่าให้เราเหินฟ้าขึ้นไปนะครับ มา ได้เลยเพื่อน โอเคขับด้วยความเร็วสูงอ้าวน้ำมันหมด เอาละครับแหมรู้สึกว่าเมื่อกี้น้ำมันเราจะไม่พอนะครับโอเคอัปเกรดน้ำมันตังพอ <laughs> ตังหมดเลยนะครับ โอเคลุยกันต่อนะผมเอาละครับผมโอเคตอนนี้ต้องฝ่าขึ้นไปให้ได้นะครับเฮ้ยโอ้โหเรียบร้อยเฮ้ยกดระเบิดก่อน <laughs> <laughs> เฮ้ยไปดิไปดิเรียบร้อยครับ โอเคลงมาแล้วคราวนี้ก็อุ้ยเหมือนจะมาถึงค่ายอะไรสักที่นะเฮ้ยโอ้โหซอมบี้ระเบิด ไอ้บ้าเอ้ยเอาละครับตอนนี้เราก็แอบไปเก็บตังค์มานะครับมีประมาณ 1,107 บาทนั่นเองนะครับโอเคเราจะมาทำการอัพกระสุนกันนั่นเองนะครับโอเคต่อไปก็เป็นการอัพ นี่ครับเกราะของรถยนต์ เรียบร้อยเสริมอะไรขึ้นมาวะเนี่ยไม่รู้นะครับโอเค ก็แข็งแรงแล้วเรียบร้อย <laughs> พร้อมที่จะลุยแล้วไปกันเลยเอาละครับผมโอ้โหกระโดดขึ้นมา <laughs> เอ้ยเรียบร้อยปลิวมาลุยกันต่อนะครับตรงนี้ก็เมื่อกี้เจอซอมบี้เยอะแยะโอเคโอ้โหโอ้โหข้างหลังมาเพียบไอ้กระสุนหมดแล้วว่ะ ขอเก็บตรงนี้ก่อน ไอ้นี่ไอ้ตัวระเบิดโอ้โหโดนไปเต็มๆครับผมไม่เป็นไรครับโอเคขอเลี้ยวก่อนครับ เลี้ยวก่อนมาเลี้ยวขวานะครับเลี้ยวเข้ามา เฮ้ย นี่เรียบร้อยฝ่าวิกฤตซอมบี้ เอาถึงที่หมายเลี้ยง อยู่ไหนโอ้โหอะไรวะเนี่ย อุ้ยเอ้ยอ๋อจุดนี้นี่เองเฮ้ยเฮ้ยโอ้โหจะถึงอยู่แล้ว <laughs> เอาละครับผมโอ้โหเรียบร้อยมาคราวนี้แหละผ่านแน่นอนครับ จุดเดิมครับจุดเดิม โอ้ยไอ้ซอมบี้บอสเอาละต้องฆ่ามันก่อนครับผมเฮ้ยโอ้โหกระแทกครับแม่มีกระแทกเดี๋ยวเจอกันนี่โอ้โหตังเพียบแน่นอนเฮ้ย นี่แหละครับ เราต้องทำการเปิดประตูก่อนครับ โอเคอีกไม่กี่เปอร์เซ็นต์ เอาละเรียบร้อยโอ้เอาผ่านแล้วเหรอ โอ้โหยากมากครับ <laughs> เอาละตอนนี้เราก็เปิด ประตูเขื่อนเรียบร้อยครับหนีออกมาได้แล้ว ตอนนี้ก็มุ่งหน้าไปที่ทะเลทรายนะผมโอ้โหรู้สึกว่าเป็นอะไรที่เฮ้ยซอมบี้เพียบเลยครับโอ้โหตอนนี้เรามาถึงค่ายทหารแห่งหนึ่งนะครับแหม โอ้โหเขาบอกว่าให้เราฆ่าซอมบี้พวก ซอมบี้ที่มันเป็นกาดนะครับแล้วก็ให้เราหาผ้ามา10 ชิ้นนะครับ อ๋อเพื่ออะไรเอ่ยไม่รู้นะครับ รู้สึกว่าเป็นช่วงอากาศร้อนนะผมอ๋อตอนนี้ต้องใช้เสื้อผ้าเยอะหน่อย <laughs> นี่ตอนนี้เราอยู่ที่โอเอซิสนะครับผมน่ก็เป็นทะเลทรายแห่งหนึ่งนะผมมาก่อนอื่นเราขออัพอะไรดีวะความแรงของปืนเหรอไม่เอาดีกว่าอัพกระสุนนะผม นี่กระสุนเป็น20กว่านัดนะครับตอนนี้ก็พร้อมแล้วไปลุยกันเลยฟรึบสวัสดีครับมาเราทำภารกิจอะไรก่อนดีนะครับฆ่าซอมบี้หรือว่าเก็บผ้า10 ชิ้น หรือว่าหาพวก อุปกรณ์ชุดเกราะต่างๆนะครับไม่รู้เหมือนกันโอเคโอ้โหนี่ไงซอมบี้มาถึงก็เจอซอมบี้ชุดเกราะโอ้โหอึดเป็นพิเศษนะครับโอ้ต้องฆ่ากี่ตัววะเนี่ย ไม่รู้เลยมายิงครับยิงเข้าไปยิงเข้าไป เรียบร้อยรู้สึกจะเยอะนะครับโอ้ยหมดแล้ว หมดแล้วนี่ชนหมดแล้วเรียบร้อยนะครับ ภารกิจเสร็จสิ้น ต่อไปก็ตามหาผ้า10ชิ้นครับ หรือว่าให้หาพวกชุดเกราะก่อน อ๋อ นี่ไง โอเค ตามหาพวกอุปกรณ์ต่างๆนะเฮ้ย ซอมบี้มาต้องกดล่อก่อนครับผม นี่อย่าเพิ่งมายุ่ง โอเคครับ <laughs> ระเบิด โอเค ต้องตามหาอีกกี่ที่วะเนี่ย น่าจะหลายที่อยู่นะครับ โอเค ภารกิจตรงนี้ก็ไม่ยากเท่าไหร่ ได้แล้ว2ที่ครับผม ตามหาพวก อาวุธต่างๆของพวกทหารนะครับ มาเลย กดระเบิดเรียบร้อย เฮ้ย ซอมบี้ อย่าเข้ามายุ่งเนี่ยครับ ต้องเอียงสักหน่อย นี่ครับ นี่เฮ้ย ได้ยินเสียงคนนึงครับ บอกให้ช่วย เฮล อ้าว อยู่ไหนแล้วเนี่ย รู้สึกว่าจะอยู่ทางนั้นครับ โอเค เฮ้ย ขอเก็บไอ้นี่ก่อน รู้สึกว่าจะอยู่ในนี้ครับผม มาเลยอุ้ยอุ้ยชนครับเอ้ย เอาดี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 โอ้โห ข้างหลังนี่มัว <laughs> กำลังจะตามพ่นเรานะครับ เฮ้ย ใกล้แล้ว ใกล้แล้ว อย่าเพิ่ง เอาละ เรียบร้อย ยิงแม่งเลยเรียบร้อย <laughs> เรียบร้อยครับ น้ำมันหมด <laughs> โอเค ภารกิจผ่านเรียบร้อย ได้150เหรียญ ให้เราฆ่า15 Spitter ซอมบี้นั่นเองครับ โอเค อย่างนี้ก็จัดไปเลยครับผม อัพอะไรดี นี่ครับ เกราะของรถเป็นสิ่งสำคัญนะ โอ้โห ด้านข้างมีหนามนะครับ นี่ ซอมบี้เข้ามานี่ตัวพรุนเลยครับผม เอาละ ตอนนี้ก็ต้องไปช่วยทหารก่อนนะครับ รู้สึกว่าเขาจะอดตายแล้ว <laughs> เราต้องรีบไปช่วยเขานะครับ มาเลยเพื่อน เดี๋ยวฉันมาช่วยนายเอง อุ๊ย ชนรถถังเต็มๆครับ โอ้ย ทะเลทรายแห่งนี้แห้งแล้งเหลือเกิน แต่ซอมบี้ก็ เยอะเหลือเกินนะครับแหม นี่ชนยับ ขอเก็บกระสุนก่อนนะพี่ พี่ชาย โอ้โห Spitter ซอมบี้อีกแล้ว มา ถอยก่อน อุ้ย รถจะระเบิด โอเค เรียบร้อย มา ตรงนี้ซอมบี้เยอะครับ ต้องกดล่อ กดล่อ เรียบร้อย มา เอาเลย ซอมบี้ตรงนี้เยอะเหลือเกิน อุ้ย รู้สึกจะมีป้อมปืนด้วยนะครับ เฮ้ย ใจเย็นดิ เอ็งพวกเอ็งเยอะเหลือเกิน ขอเก็บกระสุนก่อน เรียบร้อย โอเค นี่ เราจะมาช่วยแล้ว ทหาร รอแป๊บนึง ทหาร รอแป๊บนึง โอ้ย Spitter ซอมบี้ โอ้ย ติด <laughs> โอเค มา โอ้ย มันยังมาเข้ามาเรื่อยๆนะครับ โอเค เฮ้ย ทหารขึ้นรถ เอ้า วิ่งกลับไปแล้ว โอ้โห น้ำมันจะหมด น้ำมันจะหมดแล้วพี่ นี่ ขึ้นรถ เร็วๆ เรียบร้อย น้ำมันหมดพอดี <laughs> สวัสดีครับ พี่ไลแอนนะครับ โอ้โห เขาบอกว่าอะไรเอ่ย รู้สึกน่าจะแก่พอสมควรนะครับ โอ้ ขอบคุณที่มาช่วยฉันที่แคมป์นะ แหม ฉันไม่คิดเลยว่าซอมบี้จะบุกเข้ามาขนาดนี้ ขอบใจมากเลยเพื่อน โอ้ย อันนี้เขาบอกว่าให้เราอะไรวะเนี่ย ให้เราหาสายไฟเหรอ หรือว่าอะไรไม่รู้นะครับ โอเค อัพอะไรดี เครื่องยนต์แน่นอน โอเค รู้สึกว่าคราวหน้านี่เดี๋ยวเราต้องมาอัพปืนกันบ้างนะครับเพราะว่าพวกซอมบี้ชุดเกราะนี่มันอึดเหลือเกินอุ้ย นี่เก็บของนี่ครับได้สายไฟมาแล้วอันนึง ซีโอ้โห เอ้ยระเบิดระเบิดนี่เรียบร้อย ต่อไปก็ ชนชน ถอยก่อนถอยก่อนมาเฮ้ยเอ้ยซอมบี้ระเบิดอ้ายอะโอ้โหโดนเต็มเต็ม เต็มเต็มเลยครับเมื่อกี้ โอเคตามโอ้โหตามหาสายไฟ รถอย่าคว่ำนะจ๊ะ <laughs> เจอแล้ว เจอแล้วกล่องหนึ่งนี่ครับได้เสื้อผ้ามาแล้วชุดหนึ่งนะครับ โอเค ครับชนแม่งให้หมด โอ้ Spitter ซอมบี้ก็เยอะเหลือเกิน ล่อครับล่อ <laughs> เอาละ ระเบิดหรือเปล่าระเบิด โอ้โหระเบิดด้วยรถเรา <laughs> แหมก็นี่ครับภารกิจที่เราทำเนี่ยยังไม่สำเร็จนะครับก็เดี๋ยวมาตอบใน part หน้ากันดีกว่านะครับก็สำหรับใครที่ชื่นชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ Subscribe แล้วก็กดแชร์ให้เพื่อนๆรับชมกันด้วยนะครับสำหรับใครที่อยากให้เล่นต่อก็อย่าลืมคอมเมนต์ไว้นะครับผมตอนนี้ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับยังไงก็เจอกันใหม่ในคลิปหน้าสวัสดีครับผม จุ๊บจุ๊บ